ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ ออกกำลังกายเสร็จก็มาดูต้นไม้สักนิดนึง อืม ได้น้ำฝน สดชื่นขึ้นมา ต้นนี้เอ็นมากๆ มาทางนี้ มาทางนี้ ตัดแต่งนะคะเพื่อนๆ ก็แต่งอยู่เป็นประจำค่ะ เขาถึงจะมีความสวยงามแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่แต่งเลยต้นแห้งก็จะแย่งอาหารของต้นที่ยังเขียวๆอยู่นะคะ ตัดแต่งไปค่ะเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งเพชรก็ชอบค่ะ ชอบกินนะคะ อืม เทียนหยดขาวของฉัน ตอนนี้แก้วก็ออกดอกแล้วนะคะ แก้ว อภินันท์จาก คุณอ้อแสน คุณอ้อคนสวยนะคะ ลูกค้า วี ไอ พี ของพี่ชูนะคะ มามอบให้ ออกดอกแล้วนะคะ คุณอ้อ หอมมากๆค่ะ หอมมากเลย อันนี้ก็ อันนี้ก็อวสานแล้ว เดี๋ยวก็จะมีใบใหม่ ดอกใหม่ขึ้นมาให้เชยชมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ดอกสีส้มค่ะ กำลังจะออกดอกนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน วันนี้พี่ชูตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน นี่สีทอง สีทองก็คือใบเหลืองนั่นเอง
ผู้ใหญ่ใช้เป็นบัตรประชาชน เด็กใช้เป็นใบเสร็จ
ใบนี้ดอกนี้ก็ไปแล้ว ดอกนี้ก็ไปแล้วค่ะ <laughs> นี่ อ้าวออกมาสิ ออกไม่ได้ ติด ติดซะอย่างนั้น ไม่ติดได้ยังไงล่ะซนขนาดนี้ เดี๋ยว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  อ้าว ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม เข้าไปแอบ แอบ แอบ แอบ